คนเล่น16 ล้านคนเหรอคนเล่นจะเท่าผู้ติดตามพี่แป้งอะนะ โอ้ my
เขา
เราปีน
god
ที่
ภูเขาอ่ะ
ต้องอยากกิน เขาที่เมือง
ให้เราปีนภูเขา
เราปีนภูเขาไหม
ซูริน
นะ
เราปีนภูเขาอ่ะ
ปีนภูเขา เริ่มอัปเดตมาโอ้โหเอา
แล้วเราโดดลงมา เอา
<laughs>
โอ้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 ได้เขาได้สองฟองแล้วอยู่ในกระเป๋า
วันนี้มันวันที่ดีสุด โอเควันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้สุ่มไข่เขียว2 รอบเลย
ฮิโมยิคืออะไรเนี่ย
อ่ะอีกฟองหนึ่ง
เป็นคลิปได้ตั้งมีอันเดียวใช่ไหม
ใช่
อันเดียวของโลกเลย โอ้โอ้โอ้ยอาอาอา
บักเอกอ่ะวางข้างๆกันอ่ะวางข้างๆเยลลี่โอเค
มันบอกว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นอัปเดตครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ในเกมนี้
ใช่มันอัปเดตหน้านะแค่อัปเดตหน้า
อ๋อไอ้ summer นะ
มันบอกว่าเรากำลังเปลี่ยน มาขายมาในซีนเราจะ
เอาเลยเพื่อน Let's go มันมาแกยากาวินไมโซ
เดี๋ยวเราต้องการทำสิ่งนี้ใช่ไหม
โอ้
อันเชิญ
เราคิดถึงต้นเห็ดมาเราไม่ได้ซื้อมานานมาก
กลับมาสงบ
โอ้
โอเคเฮ้ยมันบอกว่าให้โทรหาอีลอนมัสก์เราจะไปดาวอังคารกัน
โอ้ย ฮะ โอ้ยโอ้ยสติ๊ก
ไม่มีรถขายแล้ว ซื้อแล้วปลูกเลย
มีคนโทรหาอีลอนมาร์กแล้ว
ไม่สนอ๋อ
โอ้ my god โอ้ my
เดี๋ยวมันโทรหาไปมันจะปลูกผักบนดาวอังคารมัน
มันโทรหาอีลอนมาร์กแล้วมัน
อะไรวะมันโอ้แล้วสต็อกโคตร OP เลย
อ้าวเราตกใจ
แล้วม
นี่มันสต็อกที่ OP
ันจะไปปลูกผักบนดาวอังคารเลยนะต้องรีบหยุดมัน
ล่าสุดจะปลูกของดองคาร
ผม ในเฟซของกู
โอ้ยเห็ดขาย
โอ้มันโคตรสุดยอดในเฟซครับตอนนี้กูอาการเด่นหมดเลย
ว้าว
อุ้ยขายแค่ต้นอย่างน้อยก็ไม่ดีกว่าไม่ขาย
องุ่น โอ้ OP เกิน
คุณขายแล้ว มันเรียงเลยเหรอมันเรียงลงมาเลยเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวเขาว่ามันจะเรียงลงมา
แล้วใคร คนเล่น16 ล้านคนเหรอคนเล่นจะเท่าผู้ติดตามพี่แป้งอะนะ
โอ้ย95โกกันคนเล่น16 ล้านคนมาติดตามช่องเขาก็จะดังกว่าพี่แป้ง
โอ้ my god โอ้ my
ถ้าคนเล่นโกการเด่นมาติดตามช่องเขาก็จะดังกว่าพี่แป้ง
โอ้โห
คำพูดดีเขาไม่คิดอะไรเลย
เราจะดังกว่า จบแล้ว
5 3 2 1
เรียบร้อยอัปเดตแล้ว
ได้แล้ว อะไรเนี่ยเด้อมันมีพริกเหรอมันคืออะไร
ฮะ
เพิ่นมันแล้วมันเอาแล้วมัน
ฮะ
มันมีอะไรใหม่ก็ไม่รู้
มันนี่ผสม
นี่นะ
ฮะ
มันมีสต็อกที่มันหลุด QC มาที่เขาไม่สามารถซื้อได้เนี่ยเขาซื้อได้แล้ว
เออ เอ
วันนี้ผสม
ปืนฉีดน้ำมันเป็นสงกรานต์นะ
อ
โอ้เสียง
ไอ้ตั้งที่ไหน
พวกมือโคตรเสียงพวกมือโคตรกระตุกโอ้เสียงพวกมือโคตรกระตุก
สงกรานต์สงกรานต์
อะไรนะทำไมมันพูดอะไร
สงกรานต์นะ สงกรานต์นะ
เสียงพวกมันกระตุกมากมันก็ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้ทัศ สงกรานต์นะสงกรานต์
สงกรานต์
สงกรานต์นะร้อน
นกฮุกนกฮุกย่างโอเค
เจนดิวเขาใช้พลังแล้ว
โอ้โห
ไม่เขาอยากรู้ปืนฉีดน้ำทำอะไรได้ ปืนฉีดน้ำมันบอกว่า
เดี๋ยวนะในช็อป
ผมได้โปรดเจนเดียว
คุณต้องพ่นผลไม้ที่
ให้โปรดเจนเดียวเลิกใช้พลังเหอะไม่งั้นเราจะตายกันหมด
อันนี้
ปิง
มันคราฟอะไรเนี่ย
โอ้ปิงไม่เยอะเลยเพิ่นปิงหลักแสนไม่เยอะเลยเพิ่น เพิ่นปิงหลักแสนไม่เยอะเลยเพิ่น
เน็ต
โห
โซการ์เด้นปี600
ปิงหลักแสนไม่เยอะเลยเพิ่น
คนเล่น16 ล้านคนโอ้
อยากรู้ปืน
my god
เพิ่นเขาปิงหลักแสนเพิ่นเห็นใจเขา
อ๋อ มันให้เราชุ่มน้ำเหรอมันจะชุ่มน้ำขึ้นนะ และเราสมมติ
เขากำลังจะตายเพิ่นเขาปิงหลักแสนเนี่ย
เปิดลองคิดสภาพถ้ามันอัปเดต
อะไรมันจะชุ่มเลย
summer มันจะเยอะแค่ไหน
มันตุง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 สาหุ ช่วยเขาด้วย
แต่ sugar apple เนี่ยอยากรู้เหลือเกิน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มันบอกว่า
sugar apple
ฉันจะใช้พลังอำนาจแอดมินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโอเคนี่นะนี่ยังมันอ่ะนี่นะข่าวอันใหม่ที่เขาเปิดได้นะบ่นที่เขาบ่นเปิดได้บ่นในนั้นฟังอ่ะ
โอเค
อุอีอีอีอาอีอ
อ๋อ
มันใช้ master ด้วยนะและอะไรเขาไม่มีไง <laughs> นี่นะอันที่เขาบ่นว่ามันต้องใช้เนี่ย sunflower เนี่ย
ต้องใช้อูอีอีอา
อ๋อ
นี่ไงเราสามารถครับ
ไหน
แอนบีเอ็กได้ด้วยแบบไอ้ไข่เติมอ่ะเราสามารถ craft ได้ด้วย
เฮ้ย
แต่เราต้องมีบีเอ็ก
บีเอกแล้วก็
ใช่ มันขายไหมไม่มันไม่ขาย
ไม่ขายซะด้วยอ่ะ
สวนเนาะ สวน มันไม่ขาย
นั่นสิ
โคตรจริง
งั้นเราขอแลกแต้มไว้นี่ก่อน ฮึบอ่ะแลกแต้ม โอ้โหอัปเดตครับ
มันไม่ขายไง หรือเราจะเสีย Robux ก็ได้
อ่า
ดูมัน หรือเราจะเสีย Robux ก็ได้147
อันนี้มันอ๋อเป็นสปริงเกอร์เป็น
มันจะเพิ่มแบ็คแบ็คบีอะ
แบ็คซ้ายแบ็คขวา
แบ็กซ้ายมากกว่า ถ้าเรา craft ไอ้นั่นได้เราขอ
ชิเอลโลชิเอลโล
butterfly คือเราขอ butterfly ก็ได้ไม่ก็ดิโซ
แต่ไหนๆมันมีแต่ master เนี่ยมันมีแต่ master นั่นเนี่ย
master
This is how it should be.
โอเคท่านผู้ ชม เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา craft กับหมีผึ้งนี่แล้วกัน